สบายดีพี่น้องสบายดียามบ่ายๆพี่น้อง กินข้าวนำกันเลยค่ะ อุ้ยหนู หนูจากแกงหน่อไม้มานะลูก ปิ้งไก่ค่ะ แล้วก็แจ่วเหมือนเดิมแล้วก็ฮอทดอก กินข้าวตอนบ่ายพี่น้องเอ้ยได้แล้วค่ะ
ไหนไอ้บ่วงไอ้
บวงเด้เลยนี่
บ่วงบ่วงตัก
แป๊บหนึ่งเด้อค่ะ พี่น้องเอ้ยหมุนจอมาเลยค่ะ กินข้าว
มาอืม
สวัสดีค่ะ น้องน้ำสวัสดีค่ะลูก แกงหน่อไม้เพิ่มแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องนะคะ มาเลยจ้ากินข้าวน้ำหญิงเล็กนะคะ
หนูซื้อจะนางมาด้วยเด้อ แกงหน่อไม้ไงคะ
กินข้าวน้ำกันจ้ะพี่น้องจ๋านะคะ วันนี้มีแกงหน่อไม้นะคะ
แซ่บไหมพี่เล็ก
ไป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 หัวมา
นี่ไงของผมนี่ไงเออนี่เอาตัวไหนคะเอาอะไรคะ
มีลูกชิ้นด้วยนะคะ
มาลูกชิ้นลูกชิ้นคะลูกชิ้นสิคะอืม
ลูก ลูกชิ้นค่ะ
อ่าลูกชิ้นเนี่ยอืมมาใช่อะบัวอะผลไม้อืม
เริ่มอากาศเริ่มเริ่มหนาวมาแล้ว
ลมเริ่มแรงแล้วเมื่อคืนขนาดอยู่ในห้องแอร์นอนไปนอนมาร้อนว่ะเฮ้ยใครไปรถแอร์บ่
ไม่รู้อ่ะ มีคนรถแอร์มั้ง
ก็กลัวไม่สบายเนาะ
ถ้าเอื้อยถ้าเอื้อยรถแอร์
แอร์มันไปแต่ข้างหน้าไอ้มันไม่วนกลับมาคืนเนี่ย
มาหาหนูเต็มๆเลย
ไอ
ตอนนอนอยู่แต่โอ้ยาวเอาเรา
อันนี้ กินอะไรอ่ะ
อืมแกงหน่อไม้กับไก่
แกงหน่อไม้ค่ะ กับไก่นะคะ
โอ้เอาค่ะ
โซใหญ่บ่สบายอีก
หืม
ยังก็
บามีไม่สบาย
น่ะแต่เช้ายังไม่หายหรอกไม่กินข้าวยังขึ้นนอนไหนข้างบน
อืมนอนห้อง
อ๋อ
อาการพ่อน้องเท็นเป็นยังไง
ก็เริ่มดีขึ้นแล้วครับผม
แต่ก็ยังนั่งพับเพียบไม่ได้ใช่ไหม
ยังนั่งเต็มที่ยังไม่ได้ครับผม
ค่ะ สบายดีพี่น้อง โอ้ยไขวัดไขไอ
อืมโอเค
ปิ้งไก่บ้าน
โอเคโอเคโอเคอืมอ่าสวัสดีค่ะว่าจำจะเป็นบัวตกเลยอืมได้ เราไม่ครัวแล้วไม่ครัวไหนไม่ครัวแคทไม่ครัวจ่อย
เราเมือง
ไม่ครัวพาเปล่าฮะ
แต่มันก็เป็นคนหมักหนาวเนาะ
อ๋อ
ไม่ใหญ่ดำ
คนหมักหนาว
ไม่แคทป่ะ
ลูกมัน
บ่เอาสะลูก
เอาแคทมาแล้วทำอะไร
แกงเละ
ไก่เฮ็ดอ๋อถูกแล้ว
อืมเผ็ดออกสวยเลย
เราไปตั้งแต่เช้าเนาะใช่ไหมเราไปไหนเมื่อพี่น้องคะ
ไปหลอกไปมือ
อืมไปหลอกเบิดมือพาน้องอ้วนเอ้ยพาน้องหนูเล็กไปเปิดหูเปิดตาเนาะ
นี่จ้ะ
ว่าจะได้ผัวเล่าวอยู่พี่น้องคะ
อืม
มือ
สนใจไหมอะ
มึงไปแล้ว
เบิ่งหมดแล้ว ไม่เมื่อดอก
อืม
ไม่เมื่อไทยดอกอยู่ลาวนี่แหละ
อืมเอา
ว่าผู้บ่าวพี่อาย
อืมมันบอกขี้อายพี่น้อง
มันบอกที่ไหน
นี่ นี่นะคะ ไก่ปิ้งแม่แล้วเนี่ยเนี่ย
อืม
ไก่ปิ้งแม่ผัว
ใช่แล้ว
แซ่บนัวมาก
แกงก็ไม่กินนะ
อืม
เออหน้าเอาหมดกินได้นะ
ต้องป้อนจิโป่มนะคะ
ใช่
อ้าวใส่ไปปลาปลากระดูกปลาเนื้อปลานี่ไงเนื้ออะไรครับอ้าวนี่ข้าวกินดูซะว้าย
ไก่เขาทเขาหมักอร่อยเนาะ
เข้า
อืม
หมักอร่อย
ไปฮะ
มันมันไม่เหนียวเหมือนไก่บ้านเราอะ
หืม
ถ้า ถ้าบ้านเรา
นี่เอาขวด
เอาอยู่ข้างหลังอะ
ไก่ ไก่บ้านย่างมันเหนียว
นี่ไง จริงอะ
กินน้ำเย็นบ่แกงไม้พี่มือจ่อย เผ็ด
เออใช่ได้ลองละเสร็จแล้วเมื่อคืนเอาไปแกงมาหลายเห็นพระเจ้ามาบอก
เลยมั้ง
บาดมันก็บวชบอกผักลมเลยนะครับมันมีเออนี่ค่ะได้ยินเสียงเด็กน้อยวิ่งทั้งวันเลยคนนี้โอ้วิ่งไปวิ่งมาเห็น
ครบทีม
อืม
อีหิน
อืม
พวกผมยาวบอกกระทิง
อืม
เจอกระทิง ลูกใคร
ลูกจะไปเอาเบา
ลูกเจ้าทอนอ่ะ
เยอะใส่เด็ก
สาวทอนอ่ะ
อ๋อ
ลูกเจ้าสาวแดง
อืม
อ๋อไม่ลูกเหรอ
สอง
คือเมื่อวานใช่คนโตหรือเปล่าวะ
อืม
หน้าตามันเหมือนที่หมาเนี่ยหาร้านเจ้าน่ะ
บักแขกอันเนี้ย
อืม
ผู้บ่าวข่อย
อืม
จะมาหาร้านเนี่ยที่มันน่ะเอาพาไปจีบสาววันนี้บ้างนึกว่าไหนพาไปไปหาผู้สาววันนี้
ไปแล้วบอก
งานเมื่อวานเขามันเขาลูกบอลน่ะเหนื่อยไหมไม่ใช่นี่หว่านั่นลูกเจ๊ชายแดกน่ะผู้ชายน่ะ
โอ๊ย
อืมครับกินเลยไม่มีปัญหานี่เป็นกระดูกแพะ
บ่มาเลยว่าซ้ำไอ้น้อง
กำลังมันอยู่ลองทานกดอยู่นั่นแหละอืมอืมได้ยินเสียงเมื่อกี้เตรียมท่าเข้าห้องน้ำแต่ทำกางเกงตกมั้งเปลี่ยนกางเกงอ่าแล้วเฟืองหายไปหมดใครถอดเฟืองมันออกเรียกว่า
หืมมัน
มันทิ้งอ่ะ
มันแตกแล้วมันก็แบบม้วน หายไปเลย
อืม
อืม
ว่ามันมี
นี่อันอันอันนี้ อันนี้มันกันแล้ว
เอาไว้นั่นหรือเปล่าเนี่ยเอาไว้อบหรือเปล่าเอาหรือเปล่าก็ทอดแล้วมันความร้อนเกินไป
ไว้นึ่งบ่
อืม
นึ่งไว้นึ่ง
วันหนึ่งร้อนก็ไฟมันเลยนั่นหมดสู้ความร้อนไม่ได้ไม่ทัน
แม่ย่าปิ้งไก่มาสุกให้กินบ่วะ
เออเออนี่เหรออันนี้ไม่สุก
ปิ้งไก่กระเทิม
อืมแซ่บ
น้ำ น้ำ ตักให้ด้วย
มันใส่เงินแต่มือเกิดมาจะยังบ่ฮู้บ่
กัน
เออตรงนี้เป็นบามีที่ว่ามีนอกข้างบนนะได้ขึ้นไป เห็นประตูอยู่นะเราไม่ได้ครับครับขึ้นไป
อ๋อนะ
ฮะบนบ้านเหรอ
จะมาโอ๊ย
หึ
ผ่านกล้องใหม่ห้องเราก็มีเลยไม่นอน
เอาหา
กินข้างหลังลูก
ห้องเรา
หา
ขอบคุณค่ะ
ไม่มีพัดลม
อืมเป็นไง
เมื่อคืนหายใจบ่ออกพี่น้องบ่เคยนอนห้องแอร์พอมานอนหายใจบ่ออก
คืนนี่แหละจะ
ร้อนเลยสิ
รีวิวโอเคไหม
ใช่ เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเปิดซาวเสียงจิ้งหรีด ตื่นเช้ามาได้เสียงได้เสียงบักเทน
แล้วคืนนี้นอนใคร
พี่เล็ก หยุดกลได้แล้วหนูนอนไม่หลับ
อืม
ทำไมนอนกับใครก็นอนในห้องเจ็ดหกคนบ้าเปล่า
ไม่เห็นมีเลยคือมาเห็นเห็นแต่เล็กกับใครว่าที่นอนตรงกลางอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
แม่เองอ่ะเออแม่เองก็เองเฮ้ยอืมยังน้ำมาเห็นแค่นั้น
เอาเอื้อย
เห็นแต่สีเข้มแท้วะ
โอเค
เองอาเทนน้องน้ำอีมินข้าอีเอื้อยแล้วก็อีเล็กแล้วอีมินไปนอนกับแม่ทิ้งมันคืน
อืม บอกอ่าไม่ได้นึกว่าแต่เห็นแต่มินนอนไม่ได้
อืม
แล้วไห้อะพี่หนีแล้วไห้
สังเกต บอก
จะเป็นอยากไปนอนนะแมตติ้ง
ก็หันไปที่เห็นแต่เห็นแต่ตาเอื้อกับเล็กเล็กนอนติดข้างกับเพลงเอาเอ้า
หาเมียไม่เจอ บ้าเปล่ะ
เอานั่นไปไหนวะ
ไม่พี่นันลุกมาหรือเปล่าตอนหนูตื่นก็เห็นแต่สาวเอื้อยแล้วก็พี่นก
เออ
ก็ลุกไปตลาดเมื่อเช้าไง
ตื่นสายวะ
อืมแล้วห้องแอร์เจ็ดโมงก็มาตื่น
หืม ตื่นมาเยี่ยวตอนเข้ามาเยี่ยวข้างนอกตอนตีสี่ตีห้าแล้ว
แสดงว่าเองเขาจะผิดเองคิดว่าไอ้มิน
สงสัยว่าไง
ที่เป็นข้า
ข้างนอก
ก็นอนด้วยกันกลางคืนมันนอนเนี่ย
เพื่อมันคืนครับตื่นมาเยี่ยวกี่รอบรู้ไหมสองสามรอบนะ
หรือ
หนูก่อนนอนก็เยี่ยวเสร็จก็ยาวยิงยาวเลย ไม่ลุก
วนไปวนมาเอ๊ะทำไมมันลดแอร์วะยิ่งมันนอนไปยิ่งแต่ร้อนว่ะ
พี่นกนอนใต้แอร์ไง
อืม
แอร์มันไม่วน
มันไม่วนเห็นไปทางโน้นหมดเลย
โว้กระหน่ำมาทางหนูเนี่ย
อืม
อร่อย
มันหายใจไม่ออก
เอาพี่เล็กกับเออถ้าเขาลุกมายืนเนี่ยเย็น
ใช่
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
พี่เล็กกินไหมลูกว่าอะไร
โอเคเขาดอกเขามีลูกชิ้นออกมาเลยมา
แซ่บโพดโพปิ้งไก่กับแกงหน่อไม้เนาะ
นี่ไก่ย่างก็มีมาเด้อ เนี่ย
ลาเลยพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้าพบกันใหม่คลิปหน้าหนูเล็กสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ข้านกินข้าวน้องก็ยังเย็บหน่อยหนึ่งอยู่ แต่ก็ไม่มากใช่ไหม
ครับผมมันแต่ทีนี้
ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจด้วยจ้า
มันจะเริ่มคันละพี่น้องทีนี้กินไก่อีกต่างหาก
โอ้